วันที่ 3 มกราคม 2567 เวลา 9:30 น.นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายกมล ตราชู รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม และนายสมศรี แสนทวีสุข รองปลัดเทศบาล พร้อมด้วยนางณัฐิยา ยมไธสง ผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม คณะกรรมการติดตามและประเมินผลการดำเนินการโครงการอาหารกลางวัน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 เพื่อดำเนินการตามมาตรการป้องกันการทุจริตงบประมาณค่าอาหารกลางวันเด็กนักเรียน ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถือปฏิบัติ และเพื่อป้องกันผลกระทบต่อภาวะทุพโภชนาการเด็กนักเรียน และคุณภาพการจัดการเรียนการสอน โดยตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน สุ่มตรวจอาหารกลางวัน และติดตามประเมินผลการดำเนินโครงการอาหารกลางวัน โรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคามทั้ง 7 แห่ง โรงเรียนอนุบาลมหาสารคาม และโรงเรียนหลักเมืองมหาสารคาม สถานศึกษาปฏิบัติตามแนวทางการตรวจสอบด้านการเงิน การคลัง การพัสดุ และการบัญชีของสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานศึกษาปฏิบัติตามแนวทางปฏิบัติในการตรวจสอบบัญชีการเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานศึกษาปิดประกาศอาหารกลางวัน และจำนวนหรือปริมาณวัตถุดิบสำคัญที่ใช้ประกอบอาหารในแต่ละวัน ให้ผู้ปกครองและเด็กนักเรียนทราบล่วงหน้า เป็นรายวันหรือรายสัปดาห์ ตามความเหมาะสม สถานศึกษาประชาสัมพันธ์รายการอาหารและจำนวนหรือปริมาตรวัตถุดิบสำคัญที่ใช้ประกอบอาหารในแต่ละวัน ให้ผู้ปกครองและเด็กนักเรียนทราบล่วงหน้า ผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น LINE และ Facebook เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองและบุตรหลานของพี่น้องประชาชน
ไปว่าท่านได้เรื่องเขากำลังเรียน